สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ต่างจังหวัดนะออกจากงานมา เบื่อเบื่อ อยู่กลับมาอยู่บ้านนอก เบื่อเบื่อพักสมองสักหน่อย ไม่มีอะไร อยากจะพูดเรื่อง เวทมนต์ทั้งหลายเนี่ย มันรู้สึกว่ามันรำคาญ คนที่มีนะครับ อาจารย์ทุกท่าน บนโลกใบนี้ ท่านจะให้คนอื่นนั้นเล่นคุณไสยอยู่ต่อไปได้อย่างไร ท่านปล่อยให้พวกเขาเล่นและลองของ ยาสั่ง คัมภีร์พระเวทต่างๆทั่วโลกนี้ มันทำให้คนอื่นเจ็บปวด มันยากฮะ แม้กระทั่งว่าทุกๆศาสนาที่มีคัมภีร์พระเวทนะ ผมมองว่าเรื่องแบบนี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ มันยากครับ แล้วมันทำร้ายคนอื่น ทำร้ายศัตรู ถ้าศัตรูทำถูกล่ะ ศัตรูทำถูก แต่ไปทำร้ายเนี่ย อันนี้มันยุติธรรม ไม่ยุติธรรมครับ มันมองว่าเป็นการครองโลกที่ ที่ ที่ไม่มีเสถียรภาพ ไม่ ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่รู้ว่าทำขึ้นมาทำไม เพื่อแสดงถึงอำนาจเหรอ อำนาจอะไร ทำไมถึงต้อง ต้องใช้ ใช้หุ่นเชิดอย่างเรา ใช้หุ่นเชิดอย่างอื่น ทำให้ เอ่อ เป็นตัวอย่างอะไรมากมาย และ เอ่อ ทำให้มองว่านั่นคืออำนาจสูงสุด ทั้งเงินและทอง ทั้งอำนาจที่มีอยู่ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง มันไม่ใช่ ว่าใครยิ่งใหญ่ แต่เป็นคนตัวเล็กๆที่เรียกร้องความเป็นธรรม ให้กับทุกๆคนได้ อย่าจัดฉาก ในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ หน้าตาเหมือนกัน ก็ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นจะต้องทำ ทุกคนบอกว่าอีกสองปี คิดไว้เลยว่าจะทำอะไร มันยากไหมครับ ในความเป็นคนที่เลือกในฝั่งที่มันถูก และทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทุกคนกลับมองเห็นว่านั่น มันท้าทายต่อสิ่งที่ เอ่อ อยู่คนละชั้น ต่างคนชั้นวรรณะ แต่ความเป็นมนุษย์ ความเป็นคนกลับไม่มี ใช้เงินซื้อทุกอย่าง นั่นแหละฮะ คน และสิทธิมนุษยชน จะเป็นด้านใดก็ช่าง แต่ความเป็นสิทธิมนุษยชนนั้นยังมีอยู่ ยังหลงเหลืออยู่ ยังเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้อยู่ ไม่ว่าใครจะคิดยังไง ใครปกครองแบบไหน อันนั้นมันเรื่องของเขาฮะ แต่ความด้วยความเป็นคน มันก็มีหลายอย่าง ที่ทุกคนมีสิทธิ์เรียกร้อง ต่อด้านนั้นๆไม่ใช่จัดฉาก ให้สิ่งที่เลวร้ายนั้นให้เท่าเทียมเพราะ หวังแก่เงินและไถเงินอยู่ออกไปนั่น มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูก จะไถเงินอะไรกับใครแบบไหน มันไม่ยากครับ แค่เราทำสิ่งที่ถูก มันก็สามารถครอบครองได้ทุกอย่าง นั่นคือกฎ กฎที่เป็นของคน กฎ ที่เป็นของ การเรียกร้อง ในสิทธิความเป็นคนในสิทธิภาษีที่เสียไป เราสามารถเรียกร้องนั้นได้ เราทำได้ทำให้ถูก ทำไม่ถูก มันก็เท่าว่าสิ่งนั้นเขาเรียกว่าเผด็จการ ในในการไม่ยอมรับในด้านสิทธิมนุษยชนในด้านความเป็นคนในการปกครอง หนีออกจากงานมาก็คิดเครียด ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะพูดถึงอะไรแต่ทุกวันนี้มีการเรียกร้องไปทั่วโลกมันก็ยากที่ที่จะทำให้เอ่อ เรื่องนั้นคือเรื่องที่ถูกต้อง เพราะเขามองว่าเรื่องนั้นเอ่อมันมันถูกซุกไว้ ในในด้านมืด แต่เราจะไม่โจมตีในด้านมืดว่าเขาทำอะไร ด้านมืดจะเป็นอย่างไรจัดหาอะไรกันเนี่ยอันนี้ทุกคนต้องยอมรับว่าเรื่องนั้นๆ เป็นการจัดหา ซึ่งมันไม่ถูกต้องกับสิ่งที่เรียกว่าเอ่อมีแผนกัน มันชนะกันได้ โดยอย่างอื่น ไม่ใช่ว่าสูญเสีย แล้วหาคนรับผิดชอบ อันนี้ไม่ถูกครับ นี่และและในสิ่งที่ทุกคนทำมาก็จะไม่มีค่าอะไรเลย นอกเหนือจากความว่าความเป็นคน มีแบบแผนเพื่อว่า หาคนงี่เง่าหาคนซื่อบื้อหาคนเอาตัวไม่รอดนั้นเอ่อ มาทำอย่างนี้เรื่องแบบนี้ และแบบนี้เราจะอยู่ยังไงอะ ถ้าบอกทุกคนมีอำนาจมีเงินมีทองและทุกอย่าง เพื่อต่อสู้กันต่อสู้กันเพื่อความถูกต้องเพราะอะไร โกงกินกันเพราะอะไรอันนี้ไม่รู้ แต่กลัวกลัวว่าสิ่งที่ว่าทำมานั้น มันจะ ถูกชำระล้างทีหลัง อันนี้ผมมองดูว่าถ้ากลับ ย้อนมองดูว่าเรื่องนั้นมันผ่านไปแล้วและยุคสมัยมันผ่านไป ทุกคนจะผ่านมันยังไง เพราะนั่นในสิ่งที่ทุกคนเสียไปแล้ว ไม่มีทางหวนคืนได้แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่บอกว่าสูญเสียจากตำแหน่ง มากมาย มันไม่ใช่เรื่องที่ไอ้นี่ แล้วคุณจะเคารพกฎหมายในสิ่งที่คุณถือกันอยู่ มันแปลกนะ ผมว่าผมไม่อยากยุ่งว่าจะไปร้องเพลงเล่นๆสักหน่อย แล้วอย่างนั้นจะเรียกว่า การเป็นผู้แทนของทุกคนของผมนั้น เข้าไปทำงานแทนพวกผมน่ะ จะทำงานได้ยังไง ผมจะเชื่อมั่นได้ยังไงกับทุกคนที่เลือกเข้าไป และชีวิตทุกคนต้องเป็นแบบนี้อยู่ ผมจะเชื่อมั่นได้อย่างไร ในเมื่อว่าทุกคนนั้นถือ กฎอยู่ในมือแต่ว่าทำไม่ถูก แล้วเวลาถูกปราบปรามกลับไม่ยอมรับในกฎ แล้วกะว่าเราในสิ่งที่เรียกร้องแล้วมันถูก กะว่าให้เราผิดมั่ง ให้รู้สึกจากการทำผิดมั่งแล้วใช้อำนาจแบบนี้ อุ้ย คนตัวเล็กๆอย่างเราเรียกร้องอะไรไม่ได้หรอกครับ ในด้านสิทธิอะไรต่างๆ เรียกร้องอะไรไม่ได้เลย สวัสดีครับ